ครับถ้ารับชมในคืนนี้ นิทานเดียวมาตอนหวังในสุขสมพรตลอดเรื่องบ่เคยมน น้องเอ๋ยพี่ละพันคนจด บ่มีสาวความสอนยังนอนนักกันสนันสวง ไม่อภัยใหญ่กวางสงัดสวงแต่ยอมลา ควรคิดถึงคณะนับบัดเทือนอนนั่งฝันคอ ตั้งตามอมานั้นแล้วเช่าคณะเสียงแจ๋วขอโจ แก้วทั้งสามหน่วย รัตนไตรทรงอำนวยอวยพรใจอิ่มลา ศรัทธาไทย ให้มันมี เด้อแฟน พี่น้องเด้อ ผมนี่รถคงเทบ่เสเพแม่แต่น้อย บอกเคยสนใจจ่อยขาวขวดหน่อยกะแหงเสย แม่นผู้ใดสิเอิ้นเยยนำสุรายาดอง นิรุตมานมุ่นมองบ่ทองทางในบางโม ผมเองนี่ชื่อนิรุต มีหมู่สนิทอยู่สองคน นั่นก็คือคมสัน ส่วนนี้ก็คือคมสอนพี่น้อง นิรุตมีแฟนชื่อว่าลำยอง คบกันมาได้หลายปีแล้วล่ะพี่น้อง ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้ว ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้วล่ะพี่น้องก็บ่มีปัญหาอีหยัง ลำยองน่ะก็เป็นคนมักกินมักเที่ยวธรรมดาตามภาษาวัยรุ่นแต่ว่าตอนนี้นะ นิรุตมีความกลุ้มอกกลุ้มใจหลายหลายสนิทเดี๋ยวนี้คิดหาทางออกหลายมือแล้ว จักสิเฮ็ดจังใด มื้อนี้นะก็เลยเอิ้นหมู่ทั้งสองน่ะมาปรึกษาสันเดเดี๋ยวนี้ โอ้ย ผมสอน ผมสันก็ดี เอามาฝากเข้าในเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณไทยสุรินทร์สัญจรนะครับ
นั่นแหละครับพี่น้อง ลำยองนั่นก็เป็นแฟนของนิรุต คบกันมาได้หลายปีแล้ว นี่คมสอนเด้อ เฮาเราถูกใจหลายหลายนะตัวหมู่บ่เดี๋ยวนี้ เฮามีเรื่องกลุ่มอกกลุ่มใจสนิทเดี๋ยวนี้
แม่นทุกข์ใจเรื่องหยังก็เดี๋ยวนี้
คมสอน ผู้ตัวหัวยังบ่เดี๋ยวนี้
อันไหนนี่หมู
ตอนนี้ลำยองนั่นตั้งท้องได้สามเดือนแล้วเด้อเดี๋ยวนี้หมู
ตั้งท้องสามเดือนแล้ว
แม่
ป้า
นี่รู้ มันก็เป็นเรื่องดีสันตัว สาวลำยองผู้สาวโตตั้งท้องได้สามเดือนแล้ว โตก็จะได้ลูก เราเองก็จะได้หลาน คุณจะเข้าว่าพะลุงพะลุงบ้า
คมสัน
เออ
เรื่องเงินอะเฮาก็ดีใจอยู่ดอกเดี๋ยวนี้หมู่แต่ว่าเรื่องที่เฮากลุ้มอกกลุ้มใจตอนนี้นั่น เฮาสิเอาเงินอยู่ไสมาไว้ถ้าเลี้ยงลูกซั่นเด้เดี๋ยวนี้คมสัน
โอ้
เงินก็บ่มีพ่อบาทแหมเดี๋ยวนี้
ผมสอน คิดคือกันกับเฮาบ่
เฮาก็คิดคือกันกับโต
อุดรธานีนี่มองหาเงินหลายหลาย
หาเงินจังไดเดี๋ยวนี้คมสอน
เอา ก็เงินแม่นะเด้ มึงจักบ่
แบบใด แบบใดเดี๋ยวนี้
เงินแม่เต็มอุดรเลยนี่ลูก
แม่ห้างเมืองอุดรนี่บ่
แม่ทองพูน
ฮะ แม่น้องพูน
แม่กิมเล่งไปสั่น
ร้านทองกันบ่เดี๋ยวนี้
ร้านทองแน่นอน
ป้า ตัวมีแม่ขายทองบ่นั่นบ่มู
มีแม่ขายทอง
มีแม่ขายทอง
แม่แต่ว่าก้อนเขาล้านนะเขาต้องเอาปืนเอาเหล็กเอามีดไปงัดเข่าไปสักก้อน
เดี๋ยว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 นี่หมายความว่าตัวสิ เฮ้ย ตัวสิพาเข้าไปปล้นบ่มูเดี๋ยวนี้
ถูกต้อง
โว้ย เขาบอกแล้วบอก
บาทละหกหมื่นเลย
ตอนนี้ทองตอนนี้ทองแพงบาทละหกเจ็ดหมื่น
เอาจังสี่
เอาจากไหนคุ้มสอน
โตต้องเสียใจหมู่เฮาเด้ คันเฮาดวงดีนี่จังได้ก็บ่ถูกตำรวจจับ
อืม
เป็นจำเป็นผู้ตัวทั้งสองนี่สิฮะปล้นทองให้ได้ทีเดียวนี่มู
ต้องพ้นเพราะว่าถ้าพ้นมาได้แล้ว
เอาละ
ทองทั้งหมดขายมาได้ก็เป็นอนาคตของลูกของเมียโตได้นี่ลูก
ถ้าท่านสั่นเขาก็สิเสือตัวทั้งสองกันละกันเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของลูกของเมียเขานี่ ถ้าท่านสั่นเขาก็ไปเตรียมตัวถูกมูไป
แม่แล้ว
ไปเร็ว
ดวงดีเขาก็ถือจับอย่างแน่นอนเพราะว่าเราดวงดี พี่น้องเอ๋ยบ่ทันจวนมาแล้ว ยันถึงบ้านเวลากายพวกแฟนๆทั้งหลายอย่าสิเครื่องคำแขน แม่นบอลนี่รู้
ก็จะสารบู
เอาตามแผนที่วางไว้ ในนิทานประสานต่อ บทบาทใหม่กำลังรอตอนใหม่มาสิมาไว้ศรัทธาไทยไฟคะเนง แฟนแฟนฟังอย่านางนิ่งที่เลียงลำมองเห็นเป็นแรงใจให้เสียงแจ๋วที่นั่งชม ในคืนเออ
ไปบริบูเฮา
ไป
ปล้นล้านทองบริ
ไปหาเตรียมอาวุธ
พี่น้องผู้ดอนดวงตาครับผม ลาฝากหัวใจ
ออกมาเด้อพี่น้องอยู่ข้างนอกเด้อ
เสียแรงรักมากก็เป็นลาฝากแทบไม่เชื่อสายตา อยู่รักกันดีดีๆจะไม่ถึงปีก็เริ่มมีปัญหา มาจากตอนไหน เธอเป็นใครก็ไม่ว่าแก้วตา เขาควางเขาโยนเจ้ามาน้ำตาเปียกหน้าจะไม่เคยแค่เอาเห็นคนเก่าเขายังมองว่าแค่น้ำตาเต็มน้องก็บอกเขาเขาเสียดีหยุดน้ำตาเจ้าไว้เพียงตัวนี้ยังไม่มีผู้รองรับกับใจตาดวงนางคิดว่าเข้ากันไร เสียดายว่ามันเราตกลงกันอุปสรรคไม่กลัวยามทุกข์จะเป็นเพื่อนหลอบใจถึงมันยากไรจนหน้ามืดตามัว เหมือนสายฟ้าฟ้า อาจเปรียงหล่นลงกลางใจ ไม่นานเท่าไรเธอตั้งตัวได้เลยทำเป็นลืมตัวติดต่อเขา เอาใจอื่นเข้ามาพันทั่วปวดร้าวหัวใจทั้งคู่เมื่อรู้ตัวว่าถูกทางแดงร้อนแรงเพื่อใจไปมาที่ตรงมาเขาผิดบอกกันได้บ่ดูทิ้งไม่ต้นเขากลัวสิเมาโอ้เบิดมองเบิดแก้มกับบางแสนใจดำเขายองที่กินเนื้อเหลือคนตนว่าไผแน่ดอกสิคนแต่คนคือกันไปตาคอยสิแสวง เสียแรงรักเธอฉันมอบให้เธอหมดทุกสิ่งทุกอัน ฝากกายฝากดวงชีวันให้แก่จอมขวัญเพื่อไว้วางใจหวังไว้ยามเจ็บป่วยอาศัยเธอช่วยมากกว่าใครใครผู้ร้องเจ้าก็ไม่สนใจเหมือนเคยได้ก็เจ้าไปเชื่อเขา โอ้ย แน่แน่ เราเหมือนไม่แค่ไม่มีลมมีเงา จะฝากจิตไปต้นเก่าทั้งทั้งเหมือนเราดีกับปากกินใจ เขาคือไม่ไม่เลือกงามดัดเปื่อยเคยไปมาทุกด้านก็ขาดตั้งแต่ตายตั้งแต่ก่อนก่อนเจ้าเป็นผู้บายไอ้เติมพลังใจบัดนี้ไผ่นอนา สิเคียดวงในตาซอยให้ชายบัดงานกุมเท ขอบคุณพี่ไพ่ครับขอบคุณคุณแม่ครับผม
ขอบคุณพี่อ่อยนะครับ